วัสดีค่ะพบกับช่องลูกกอล์ฟลำเพลิน Official นะคะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาสัมภาษณ์เด็กใหม่ที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนอยากรู้จักกับน้องคนนี้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อน้องปายค่ะ
น้องปายอายุเท่าไหร่คะ
อายุ สิบหก ปีจ้ะ
สิบหกปีน้องปายนี่มาแต่ไสค่ะ
มาจากโคราชจ้ะ
โคราชบ้านนี่ยังมีบ้านบ่ค่ะ
ค่ะ บ้านกุดขมิ้น อำเภอสูงเนินค่ะ
อ๋ออำเภอสูงเนินเป็นคนโคราชนะคะอุ้ยโคราชหลายอยู่เด้พี่น้องน้องปายมีความรู้สึกจั่งใดแหน่ตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาเหยียบสาวน้อยอาณาจักรสาวน้อยเลยมีความตื่นเต้นอิหยังบ่
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแรงค่ะ
เป็นฤดูกาลแรกแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
น้องปายเคยอยู่หมอลำวงใดมาก่อนบ่คะ
บ่เคยค่ะ
บ่เคยเป็นหมอลำมาก่อนบ่เคยเต้นแม่นบ่คะ
บ่ค่ะ
อันนี้คือสังกัดสาวน้อยคือปีแรกของน้องปายเลยใช่ไหมคะ
แม่นค่ะ
น้องปายสิบหกปีปีแรกของน้องปายเลยน้องปายเพิ่งมาเมื่อวานใช่ไหมหรือมาวันนี้
เมื่อวาน
มาเมื่อวานนะคะน้องก็ได้มา นอนนำหมู่มื้อวานคืนแรกมื้อนี้ก็สิเป็นคืนที่สองน้องก็มาอยู่นำหมู่บ่มี เอฟ ซี ถามพี่ว่าอยากให้พี่สัมภาษณ์ปายอยากให้ปายเว้าอยากเพื่อสิมี เอฟ ซี เขาเจ้ารู้จักอิหยังจั่งซี้แหมพี่ก็เลยสัมภาษณ์ปายตื่นเต้นอยู่บ่ตอนนี้พี่ถามแหน่
ค่ะ <chuckles> ตื่นเต้นอยู่
แต่ขนาดพี่สัมภาษณ์หมู่เธอพี่ยังตื่นเต้นเลยเพราะว่าเป็นคนพูดก๊อฟเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะพี่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งพี่ก็สัมภาษณ์ตามที่เขาเจ้าอยากให้สัมภาษณ์พี่ก็เลยเอิ้นมาสัมภาษณ์ตอนนี้เธอสั่นบ่ไม่ต้องเกร็งนะอันนี้ <laughs> เราบอกกันซื่อๆไม่ต้องเกร็งปีแรกของน้องสังกัดสาวน้อยเป็นจั่งใดแหน่มาอยู่นี่แล้วพอได้มาอยู่นี่แล้วได้มาอยู่ในจุดจุดที่เจ้าของอยากได้มาแล้ว
ก็เริ่มชินแล้วค่ะ
แม่นบ่เริ่มชินแล้วเริ่มจะมีหมู่
ค่ะ แม่นค่ะ
จากตัวคนเดียวเนาะอยู่บ้านเนาะพอมานี่เราก็มาพ้อหมู่ได้กินข้าวร่วมหมู่ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
<laughs> ได้กินข้าวร่วมหมู่ได้มีหมู่ปากมีหมู่เว้ามีหมู่หัวเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เข้ามามีความรู้สึกแบบใดบ่
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ
แม่นค่ะ
บ่คิดเลยบ่ว่าสิได้มา
แม่น
ฮอดจุดจุดนี้แต่ว่าน้องไม่เคยเต้นมาก่อนเนาะบ่ไม่เคยอยู่วงหมอลำมาก่อนสาวน้อยคือวงแรกเนาะพี่น้องฝากให้กำลังใจน้องปายเด้อนี่พี่น้องไม่เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนแต่ว่ามาด้วยใจรักมาด้วยความตั้งใจและใฝ่ฝันอยากจะเป็นแดนเซอร์คนเฮาน่ะมันมีความใฝ่ฝันไหมพี่น้องเหมือนน้องนี่ไงน้องมาปีแรกเต้นบ่ค่อยได้บ่แม่นเต้นบ่ค่อยได้บ่เคยเต้นมาก่อนเนาะ
บ่เคยค่ะ ค่ะ
ไม่เคยอยู่กับวงหมอลำมาก่อนอันนี้เป็นปีแรกเป็นสังกัดแรกของน้องน้องได้ได้มาสมัครกับใคร
ค่ะ ไปออดิชันค่ะ
อ๋อไปออดิชั่นมื้อคืนแม่นปายบ่ร้องเพลง
แม่นค่ะ
โอ๊ยว่าอยู่ว่าเสียงผู้ใดที่ร้องอยู่นี่แม่นบ่
ค่ะ
ขอฟังจักท่อนได้บ่ให้ เอฟ ซี ฟังจักท่อนได้บ่
เอาเพลงหยังดีคะ
เอาเพลงใดก็ได้ที่ปายถนัด
กำลังแต่งหน้าอยู่หลังเวทีหมอลำ โฆษกในงานพูดย้ำ เตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิง กำลังเขียนคิ้วได้คิ้วค้าง เริ่มบ่บันเทิงแล้วเด้อใจ
อ๋อ อันนี้คือน้องปายนะครับ นี่แหละเสียงผู้เพิ่นร้องเพลงอยู่เมื่อคืนเขานำหาเสียงอยู่ เขาว่าผู้ใดร้องเพลงผู้ใดร้องเพลงเขาว่าผู้น้อยๆพะนะ พี่ก็บ่ทันได้รู้จักเนาะว่าผู้ใดเป็นผู้ร้อง
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะออดิชั่นอีกไหมวันที่หนึ่งที่บอสโพสต์นะ มีวันที่หนึ่ง
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ
พี่น้องนี่น้องน้องปายได้เสียงม่วนพร้อมพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องเขาแหน่เด้อ สุดท้ายนี่ปายมีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
ก็ หนูก็ อยากให้ช่วยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจหนูอะค่ะ ว่า
ค่ะ
หนูก็เว้าบ่เก่ง บ่เคยเว้าค่ะ
แต่เสียงไม่ธรรมดาเลยนะคะ โอเคค่ะพี่น้องฝาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องลูกกอล์ฟด้วยนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ต่างๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปายแน่ เสียงเพราะมาก แต่ว่าน้องน้องบ่ทันได้ชินในการเต้นเดี๋ยวได้ฝึกไปกับหมู่ก็อาจจะเก่ง แต่ว่าเสียงน้องดีอีหลีจั่งได้ฝาก เอฟ ซี ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยสนับสนุนน้องแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กอล์ฟกับน้องปายก็สิลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ